สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว จัดโครงการยกระดับผู้ประกอบการรายย่อยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หวังยกระดับ ไมโคร เอส เอ็ม อี ภาคอีสาน คาดสร้างรายได้กว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ นายวชิระแก้วกอ ผู้ช่วยผู้อำนวยการรักษาการรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เปิดเผยว่าโครงการยกระดับผู้ประกอบการรายย่อย มุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อย กลุ่มผู้ประกอบการโอท็อป และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยให้ความรู้และสร้างทักษะในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการประกอบธุรกิจ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการปรับตัวสู่ธุรกิจในยุคดิจิทัล ซึ่งเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินงานธุรกิจ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการรายย่อย นอกจากกิจกรรมหลักที่ได้ดำเนินการในด้านการส่งเสริมทักษะต่างๆแล้ว สสว ก็จะผลักดันให้กลุ่มเป้าหมายเข้าสู่ระบบของภาครัฐให้มากเพิ่มขึ้น เช่นการจดทะเบียนการค้า การจดทะเบียน ดี บี ดี Registered และการขอมาตรฐาน อย.เป็นต้น ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงมาตรการและความช่วยเหลือต่างๆของภาครัฐได้รวดเร็วขึ้น สะดวกขึ้น ส่งผลให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจในยุค Next Normal ได้อย่างยั่งยืน อันนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป นายสมเด็จรุ่งศรีสวัสดิ์คณบดีวิทยาลัยสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา หน่วยร่วมดำเนินการกล่าวว่ามหาวิทยาลัยมีเป้าหมายในการให้ความรู้และสร้างทักษะเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ ให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า สามร้อยห้าสิบ ราย โดยได้จัดกิจกรรมการอบรมใน แปด จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุดรธานี นครราชสีมา สุรินทร์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด เลย อุบลราชธานี และสกลนคร เพื่อกระจายการอบรมให้ทั่วถึงผู้ประกอบการทั้งภูมิภาค จากนั้นจะคัดเลือกผู้ประกอบการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างประสบการณ์การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการประกอบธุรกิจ ซึ่งคาดว่ากระบวนการอบรมผ่านโครงการยกระดับผู้ประกอบการรายย่อย จะสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้อบรมในโครงการมากกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ
ในในในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยของอุดรธานีเองเรา กำลังวางยุทธศาสตร์เรื่อง บี ซี จี Model แล้วก็ อยากเห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย สามารถจะพัฒนาขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการระดับ เอส เอ็ม อี ได้นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้เราอาจจะมีความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับ เอส เอ็ม อี ส่วนกลางที่ที่อย่างวันนี้ก็ได้มาให้ความรู้ในเรื่องการ ขายออนไลน์ออฟไลน์ก็แล้วแต่นะครับก็เป็น โลกปัจจุบันที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปซึ่ง อุดรธานีเนี่ยได้ได้วางยุทธศาสตร์ไว้ในเรื่องนี้แล้วก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า เอส เอ็ม อี ในอุดรธานีเนี่ยเติบโตและเข้มแข็งขึ้นอย่างจริงจังครับ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวมาในครั้งนี้นะครับ เราทำทั่วประเทศแต่ในครั้งนี้เราโฟกัสที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดอุดรจริงๆเราทำทั่วทุกจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วครับ แต่เราไม่ได้ทำทุกทุกจังหวัดเราทำเล่นแปดจังหวัดหลักๆอย่างที่มาอุดรในวันนี้ก็เราก็คาดหวังจะเป็นกลุ่มของสบายดีของอุดรนี่แหละครับที่จะผลักดันผู้ประกอบการ ที่เป็นกลุ่มไมโครนะครับหรือกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทซึ่งเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดแล้วของ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับ ให้มาต่อยอดในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการขายทางออนไลน์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องกลยุทธ์ต่างๆนะครับทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ โอ เอ ซึ่งเข้าใจว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาในครั้งนี้เป็นเดิมๆเนี่ยเป็นผู้ประกอบการเดิมที่ก็มีความรู้ออนไลน์อยู่แล้ว แต่เป็นการยกระดับโดยเฉพาะในสภาวะโควิดแบบนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะช่วยผู้ประกอบการอย่างดีเลยครับเพราะว่าจะเห็นว่าผู้ประกอบการให้ความสนใจมากเพียงแต่ว่าจำนวนในเชิงปริมาณเราไม่เน้นแล้วในอดีตเราจะมีจำนวนมากนะครับเข้ามาไม่ไม่น้อยเลยเป็นพันๆแต่ในครั้งนี้อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็จะมีคัดผู้ประกอบการเข้ามาที่มีความพร้อมจริงๆและมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆที่จะเข้ามาในร่วมในโครงการ MSME Step Up ในครั้งนี้นะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดจำนวนตัวเลขก็ประมาณภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสามร้อยห้าสิบรายจากทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายทั่วประเทศ นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยนะครับแล้วก็เราก็คาดหวังนะครับว่า พอเข้ามามารับความรู้ตรงนี้แล้วนะฮะที่เราร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็จะทำผลักดันให้ผู้ประกอบการเนี่ยครับเพิ่มประสิทธิภาพตัวเองจากการขายออนไลน์ปกติแล้วให้ปังได้มากยิ่งขึ้นความหมายของปังก็คือว่าสมมติเราขายล้านหนึ่งมันต้องได้อีกเท่าหนึ่งเป็นอย่างน้อย ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นการช่วยผู้ประกอบการได้อย่างดีแล้วก็จะเป็นการทำให้ผู้ประกอบการที่ขายออนไลน์รายอื่นๆได้เห็น ถึงในการเพิ่มศักยภาพตรงนี้ด้วยแล้วก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการรายอื่นที่ยังขาดโอกาสที่ไม่ได้เข้ามาในครั้งนี้จริงๆสสวก็อยากให้เข้าเยอะๆนะครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับเรามีงบประมาณภาครัฐค่อนข้างจำกัดอยู่ต้องใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจำนวนเชิงปริมาณไม่เน้นเน้นคุณภาพ นะครับดังนั้นดังนี้นะมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้ประกอบการที่เข้าในร่วมโครงการ MSME Step Up ในครั้งนี้ต้องประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับก็ได้นำเรียนกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรไว้แล้วนะครับ ช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มสบายดีโดยเฉพาะอุดรธานีอย่างเต็มที่ครับ
โดยผู้ประกอบการรายย่อยได้รับการส่งเสริมและยกระดับในมิติ